วันนี้มาลองชิมน้ำเงี้ยวเชียงราย ร้านบุษบาอยู่แถวประตูกองบิน เราเป็นคนชอบกินน้ำเงี้ยวเชียงราย ซึ่งแม่เราเป็นคนเชียงราย เราเลยได้มีโอกาสกินน้ำเงี้ยวที่เป็นของเชียงรายแท้ๆบ่อยนะ แต่น้ำเงี้ยวเชียงรายที่ขายในเชียงใหม่ บอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าตัวเองเป็นน้ำเงี้ยวเชียงรายเป็นน้ำเงี้ยวเชียงรายปลอม คือแค่เอาชื่อเขามาแต่ว่ารสชาติคือไม่ได้ นี่เลยจะมาลองดูร้านนี้กัน อันนี้ก็คือเมนูที่เขามีทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีแค่น้ำเงี้ยวนะคะ มีอย่างอื่นเราเห็นคนที่มาส่วนใหญ่เขาก็ส้มตำบ้างแล้วก็สั่งน้ำเงี้ยวบ้าง บรรยากาศร้านก็คือเอาใจนักท่องเที่ยวนะคะ มีตุงเอยอะไรเอยเพราะว่าแถวนี้มันใกล้สนามบินนะ คิดว่านักท่องเที่ยวก็น่าจะมา เราชอบที่นี่ที่เขาสะอาดนะคะ เขาจัดผักจัดจานคือสดแล้วก็น่ากินมากๆ มีน้ำพริกปลาก็พริกทอดเอาไว้ทานคู่กับน้ำ อันนี้คือหน้าตาน้ำเงี้ยวของดูจากสีก็น่าจะเป็นเชียงรายได้อยู่ อันนี้เราสั่งพิเศษนะคะ จานละหกสิบกินคู่กับหนังปองนะคะ เป็นเหมือนหนังวัวทอด แต่นี้เราแอบไม่ชอบ เขาทอดมาแข็งเกินไปแล้วก็แอบเค็มไปนิด ลองมาชิมกันคำแรกก็คืออร่อยนะคะ แต่พอกินไปสักพักเรารู้สึกว่ามันหวาน